แกงไก่หน่อไม้ แกงไก่ฉีกนะคะ เป็นไก่ฉีกนะ ไม่ใช่เนื้อ ไม่ใช่เป็นน่องไก่นะ ไก่ฉีกนะคะ ไก่ฉีกค่ะ ไก่ฉีกแกงหน่อไม้ หรือตั้งชื่อว่ายังไงดีคะทุกคน พร้อมเสิร์ฟจากนอร์เวย์ค่ะ แกงจืดวุ้นเส้นนะคะ ใส่ไข่3ฟอง ใส่เนื้อไก่ไปนิดนึง ใกล้จะหมดแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน เช้านี้เราก็ยังอยู่ที่นอร์เวย์เหมือนเดิมนะคะ เราจะมาทำอาหารเช้ากันเลยค่ะ นี่ได้อุ่นน้ำแกงจืดเอาไว้ นี่ทำน้ำแกงจืดวุ้นเส้นเอาไว้ค่ะเมื่อวาน แล้วมีไก่ต้มที่เหลือที่ฉีกเอาไว้ตรงเนี้ย นี่จะใส่เป็นเครื่องแกงไก่เนาะ ทำเครื่องแกงไก่ นี่มีตัวนี้ค่ะ นี่ซื้อมาจาก REMA 1000 เนาะ หน่อไม้ นี่ซื้อตัวนี้มาเนาะ หน่อไม้ กะทิค่ะ นี่เรียก นี่พยายามอ่านเนาะว่าตัวไหนมันมีความเข้มข้นมากที่สุด ก็ได้ตัวนี้มา มันจะมี2ยี่ห้อเนาะ 2ตัว ตัวนี้มันมีความเข้มข้นของมะพร้าว 85% นะคะ นี่อ่านด้านหลังเนาะ นี่จะใช้ตัวนี้ พื้นที่จำกัดค่ะทุกคน นี่ไม่มีพื้นที่ที่จะตั้งโทรศัพท์นี้เลย นี่น้ำแกงจืดวุ้นเส้นของนี ใส่เนื้อไก่ไปด้วยนิดนึงค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาเตรียมตัวผัดกันเลย นี่ใส่เครื่องแกงแล้วไปนิดนึง เปิดเครื่องดูดควันก่อน แล้วก็จะเปิดประตูด้วย ให้อากาศมันถ่ายเท เพราะว่าเดี๋ยวจะทำแกงเผ็ดนี่คือมันต้องทั้งบ้านแน่เลย กลิ่นมันต้องทั้งบ้านแน่เลยจ้า นี่ใส่เครื่องแกงไปแล้วค่ะนิดนึง กล้องของนีอยู่บนตู้ไมโครเวฟเนาะ แล้วก็อยู่ติดกับผนังด้านบนนี้ค่ะ นีไม่สามารถเปิดไฟได้นะ ถ้านีเปิดไฟทุกคนจะมองเห็นนีไม่ชัด เห็นไหม ถ้านีเปิดไฟก็จะเป็นแบบนี้นะ นีขอปิดไฟ แล้วก็ใช้ไฟจากแสงอาทิตย์ด้านนอก นีเปิดประตูไว้ค่ะ ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะ โอเคค่ะ ใส่เครื่องแกงไปแล้วนิดนึง ใส่น้ำมันด้วยดีกว่านิดนึง พวกบะหมี่ตั้งไว้ด้านบนเนาะ เพราะนี้ไม่มีพื้นที่ ใส่น้ำมันไปนิดนึงค่ะ กลิ่นเริ่มมาแล้วค่ะทุกคน ถ้านี้ไม่เปิดประตูนะ มันจะหายใจออกยังไงเนี่ย ไก่ต้มก็มีแค่นี้นะ ไม่ได้เยอะ นี่ใช้เครื่องแกงตัวเดิมค่ะ ยังกินไม่หมดเลยทุกคนพริกแกงเหลืองตัวนี้ ยังกินไม่หมดเลย อากาศร้อน ลมแรงมากๆนี่ตากผ้าไว้ด้านนอกนี่ต้องเอาถังน้ำเอ้ยนี่ต้องใส่อะไรก่อนใส่กะทิเนาะ นี่ต้องเอาถังน้ำรองไว้ที่ เหล็กตากผ้า เพราะว่าเหล็กตากผ้าเรามันจะ โอ้มันเป็นเจลทุกคน นี่มันเป็นเจล เหล็กตากผ้าเรา ต้องเอาตั้งเอาไว้เลย จะได้ค้ำเอาไว้ด้วย มันเป็นอ๋อไม่ใช่เจลพูดผิดมันเป็นครีม อุ้ยหอมกะทิมากเลยว้าวอยากกินข้าวเหนียวมะม่วง เอ้ยข้างล่างมันเป็นน้ำ นี่ต้องเขย่ามันอย่างนี้ทุกคนเอ้ยไม่ใช่เขย่านี่ต้องคนมันอย่างนี้ ข้างล่างเป็นน้ำ ด้านบนเป็นเนื้อครีม คนๆมันหน่อย แต่หอมค่ะหอมหอมกะทิเข้มข้น กลิ่นหอมกะทินะแต่รสชาติเข้มข้นหรือเปล่านี่ไม่รู้แต่กลิ่นหอมกะทิค่ะหอมมากเลย หอมใช้ได้เลยค่ะหอมมากหอมเหมือนมีใบเตยอยู่ด้วยหรือเปล่า นี่ใส่ไปแล้วนะเมื่อกี้2ช้อน น้ำปลา ใส่ซอสหอยเท่านั้นค่ะ เครื่องปรุงพวกนี้นี่ก็เอามาจากโปแลนด์ด้วยเหมือนกัน ใช้ให้หมดไปก่อน เราพาทุกอย่างมาได้เนาะเพราะเรามากับรถบ้านตอนเรามากับรถบ้านแล้วก็ขนทุกอย่างที่เราต้องการมาผักผลไม้นม พามาหมดเลยที่เราอยากได้ที่เราต้องการจะใช้ที่นอร์เวย์ โอ้น้ำตาล นี่ใช้น้ำตาลซองแบบนี้เนาะ มีใครเป็นเหมือนนี้บ้างไหมเวลานั่งรถ อะเราแวะตามปั๊มน้ำมันอะสามีก็จะไปซื้อกาแฟมาแล้วเราก็จะเอาพวกน้ำตาลพวกเนี้ย เก็บเอาไว้ น้ำตาลจากกาแฟใน ปั๊มน้ำมัน โอ้ยเก็บเอาไว้เยอะมากเลยทุกคน เราแทบจะไม่ต้อง เวลาเราเดินทางไปไหนคือสะดวกนะคะ เราไม่ต้องเอาน้ำตาลมาจากบ้านเลยนะ เพราะเราต้องแวะจอดปั๊มน้ำมันอยู่แล้ว ดื่มกาแฟ สามีก็จะดื่มกาแฟนี้ก็จะเอาน้ำตาลมา เขาก็จะเอาน้ำตาลมาเนาะ ขอชิมรสชาติหน่อย เผ็ด นี่ใส่ซองเดียวนะ รสชาติได้แล้วค่ะ เนี่ยนี่พามาเยอะเลยน้ำตาลของนี่ ไม่ใช่ครั้งเดียวนะคะ อันนี้คือเราสะสมมาเรื่อยๆ เราสะสมมาเรื่อยๆ <coughs> ใส่ไก่เลยนะคะ ไก่ฉีก ไก่ฉีกของนี ใส่ไก่ฉีกไปเลยจ้า ทำง่ายๆค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยเนาะนี่ว่าอาหารไทยตอนแรกนี้ก็คือตอนที่เราอยู่ไทยเราไม่เคยทำอาหารเองเลยนะทุกคน แต่พอมาอยู่ต่างประเทศเนาะอยากกินอะไรเราก็ต้องทำกินเองหมดเลย แม้แต่หุงข้าวเหนียวเราก็ต้องทำเองเนาะ เดี๋ยวขอใส่กะทิอีกนิดนึง แล้วก็ใส่หน่อไม้ค่ะ อ๋อหน่อไม้ต้มนี่ว่า ต้องล้างไหมอะทุกคน ต้องล้างหน่อไม้หรือเปล่า นี่ว่าหน่อไม้ต้มนะ โอเคนี่ล้างหน่อไม้อีกรอบนึง ไม่รู้เนาะ ว่าต้องล้างหรือไม่ล้าง โอเคนี่ล้างหน่อไม้นะคะนี่ใส่ไปใน ตะแกรงแล้วก็ล้างหน่อไม้ ใส่หน่อไม้ไปเลยจ้า โอ้ยน่ากินขึ้นเลยเนี่ย ระดับ10ให้กี่คะแนนจ๊ะ เดี๋ยวก็ใส่น้ำร้อนหน่อย เครื่องแกงนี่ดูน้อยไปเลยเนี่ย จืดจาง จืดจางเครื่องแกง เดี๋ยวนี้ต้องใส่เครื่องแกงเพิ่มไปนะ นิดนึง เพราะว่ามันดูสีจืดๆโอ้ยแต่น่ากินสะใจดี นี่ใส่เครื่องแกงเพิ่มไปนิดนึงนะคะ <coughs> โอ้ย กลิ่นเริ่มมาแล้วทุกคน <coughs> แกงไก่หน่อไม้จ้าอ้าถ้าหน่อไม้มีขายในซูเปอร์มาร์เก็ตของฝรั่งนี่คิดว่าฝรั่งก็ต้องกินหน่อไม้เหมือนกันเนาะ เดี๋ยวนี้จะลองถามสามีดูว่าสามีรู้จักหน่อไม้หรือเปล่า แกงไก่หน่อไม้ แกงไก่ฉีกนะคะ เป็นไก่ฉีกนะ ไม่ใช่เนื้อ ไม่ใช่เป็นน่องไก่นะ ไก่ฉีกนะคะ ไก่ฉีกค่ะ ไก่ฉีกแกงหน่อไม้ หรือตั้งชื่อว่ายังไงดีคะทุกคน พร้อมเสิร์ฟจากนอร์เวย์ค่ะ แกงจืดวุ้นเส้นนะคะ ใส่ไข่3ฟอง ใส่เนื้อไก่ไปนิดนึง ใกล้จะหมดแล้วค่ะ จัดโต๊ะกินอาหารเช้าค่ะ กินข้าวกันจ้า อย่าลืมหยิบส้อมมา พันท้ายเพิ่งซื้อมาเองทุกคน ตอนมาถึงนอร์เวย์เนี่ยนี่ซื้อพันท้ายมาที่ร้านเอเชีย ใกล้จะหมดแล้วค่ะ แล้วก็น้ำพริกกะปิ ลงมือกินข้าวเลยจ้า เดี๋ยวมันจะเย็นซะก่อน เพราะว่านี้เปิดประตูไว้ด้วยด้านหน้า ให้อากาศมันถ่ายเทความเย็นเข้ามาในบ้าน ในบ้านอุณหภูมิตอนนี้ 20 องศาด้านนอก 15 องศานะทุกคน แสงแดดจัดค่ะ นี่มีความรู้สึกว่ากะทิมันหอม หอมมันๆ เด็กๆพร้อมไปโรงเรียนแล้ว 8:30แล้วค่ะ อร่อย นี่รู้แล้วทุกคนว่านี่หอมคล้ายๆอะไร คล้ายๆหน่อไม้ต้มกะทิ ใช่นี่จำกลิ่นได้เลย กลิ่นนี้คือหน่อไม้ต้มกะทิค่ะทุกคน กระป๋องละเท่าไหร่วะนี่จำราคาไม่ได้แต่นี่มีบินเวลานี้ซื้อของนี่จะเก็บบินไว้ทุกครั้งเลย ถ้าราคามันดีกว่าโปแลนด์นั่นจะซื้อกลับไปโปแลนด์ดีกว่า ตอนนี้จะเช็คราคาดูว่ากระป๋องละเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวนี้จะมาบอกท้ายคลิป เดี๋ยวนี้จะมาบอกท้ายคลิปนะทุกคนว่า กะทิกระป๋องละเท่าไหร่ แล้วก็อะไรเนี่ย หน่อไม้กระป๋องละเท่าไหร่นะคะ อันนี้นี่ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวมาเจอกันท้ายคลิปค่ะ